ในวงการการเมืองของประเทศไทยมีผู้นำที่ชื่อเสียงโดดเด่นและมีบทบาทสำคัญมายาวนาน ผู้ซึ่งไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อพรรคการเมืองของตนเองเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อคู่แข่งทางการเมืองและสังคมโดยรวมได้อย่างต่อเนื่อง ลักษณะเฉพาะของผู้นำท่านนี้คือความสามารถในการตัดสินใจที่เด็ดขาด การวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่รอบคอบ และการรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของพรรคและความคาดหวังของประชาชน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผู้นำท่านนี้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญหลายครั้ง ซึ่งบางครั้งนำมาซึ่งความขัดแย้งและความท้าทายใหม่ๆให้กับประเทศไทย แต่สิ่งที่โดดเด่นคือความสามารถในการรับมือกับวิกฤตและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้นำท่านนี้ไม่เคยหยุดนิ่งในการวิเคราะห์สถานการณ์และวางแผนเพื่อให้ได้เปรียบทางการเมือง แม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้ามและความคิดเห็นที่หลากหลายของประชาชน ผู้นำท่านนี้มีสไตล์การเมืองที่มุ่งเน้นทั้งความมั่นคงและการพัฒนา แม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจหรือความไม่พอใจของสังคม แต่ก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุนจากประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์กับพรรคพันธมิตรและการบริหารจัดการภายในพรรคเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้นำท่านนี้ยังคงยืนหยัดอยู่ในวงการการเมืองได้ยาวนาน ในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามของผู้นำท่านนี้ไม่เคยหยุดนิ่งในการวางแผนและหากลยุทธ์เพื่อท้าทายอำนาจของเขา แต่ด้วยประสบการณ์และความเข้าใจในระบบการเมือง ผู้นำท่านนี้สามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านั้นได้อย่างชาญฉลาด และยังคงรักษาภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในสายตาของประชาชน ความสามารถในการสื่อสารกับประชาชนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ผู้นำท่านนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นการปราศัยต่อสาธารณะ การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหรือการเข้าร่วมกิจกรรมกับประชาชน ผู้นำท่านนี้สามารถสร้างความเชื่อมโยงและความไว้วางใจได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้มีฐานสนับสนุนที่แข็งแรงและยั่งยืน ในเวทีการเมืองของประเทศไทยมีบุคคลบางคนที่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นรายหนึ่งแต่กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดทิศทางของเกมได้อย่างชัดเจน อนุทินชาญวีรกูลคือหนึ่งในนั้นภาพของเขาในฐานะนักการเมืองอาวุโส มีทั้งช่วงเวลาที่ถูกจับตามองและช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์ที่พลิกผัน เขาไม่ใช่คนที่เข้ามาแบบใหม่เอี่ยม แต่เป็นผู้ที่อยู่ในสนามมานานเติมเต็มประสบการณ์และเมื่อโอกาสเปิดเขาก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเดินเกมครั้งใหญ่ ย้อนกลับไปในอดีตอนุทินเริ่มต้นจากบทบาทในรัฐบาล เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงรวมทั้งเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทย ซึ่งช่วยเสริมภาพของเขาว่าไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดตั้งพรรคเท่านั้น แต่เป็นผู้มีบทบาทในวงการบริหารจริง บทบาทเหล่านี้สร้าง พอร์ตโฟลิโอการบริหาร ให้เขาได้รับการยอมรับในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในพรรคของตนเองแต่ในระดับสาธารณะ เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาที่การเมืองไทยเข้าสู่ภาวะความเปลี่ยนแปลงสูง อนุทินเลือกใช้ช่องว่างในระบบพรรคและช่องว่างของการเมืองร่วมมือเป็นเครื่องมือ พรรคภาคภูมิใจไทย พปชร ภายใต้การนำของเขาก้าวมาเป็นตัวแทนในการเจรจายืดหยุ่นและพร้อมเป็นพันธมิตรในหลายช่วงเวลา แม้ว่าบางครั้งจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นพรรคเล่นเกม มากกว่าจะเป็นพรรคอุดมการณ์ชัดเจน แต่จุดนี้กลับกลายเป็นจุดแข็งของเขา เพราะในโลกการเมืองที่เส้นแบ่งไม่ได้ชัดเจนเสมอไป ใครสามารถอ่านเกมและอยู่รอดได้ในสภาพคล่องสูงคือผู้ชนะ ในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยอยู่ในภาวะการเมืองผันผวน คู่แข่งเดิมของภูมิใจไทยและอนุทินคือพรรคเพื่อไทยซึ่งมีเครือข่ายอิทธิพลมายาวนานและมีชื่อเสียงจากทักษิณชินวัตรรุ่นพรรคเพื่อไทยถูกกดดันจากหลายทิศทาง ทั้งจากกลุ่มทหารประชาสังคมและแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญในช่วงเวลาที่อนุทินมองเห็นโอกาส เขาจึงแทรกตัวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลง ซึ่งผลลัพธ์คือการที่เขาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า หลังการเจรจาในสภาผู้แทนราษฎรและการได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการ สิ่งนี้เปิดเส้นทางใหม่ให้เขาโดยมีเงื่อนไขสำคัญคือการเลือกตั้งใหม่ภายในสี่เดือน ซึ่งถือเป็นสัญญาใหญ่ที่เขาให้ไว้กับคู่สนทนา ภาพของอนุทินในตอนนั้นยังถูกมองว่าเป็นผู้เล่นกลาง middleman ที่สามารถสะพัดไพ่ในสนามการเมืองได้มากกว่าผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยชัดเจน เขาไม่ยึดติดกับกรอบเดียวแต่พร้อมขยับไปตามสถานการณ์เขาเคยถูกมองว่าเป็น resistor มากกว่าผู้ชนะตั้งแต่ต้น แต่การอ่านเกมการรอเวลาและความสามารถในการต่อรองทำให้เขาได้ก้าวขึ้นมาอยู่จุดที่ทุกคนหันมามอง อย่างไรก็ตามการได้ตำแหน่งใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเส้นทางจะราบรื่น เพราะทันทีที่เข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล อนุทินต้องเผชิญกับโจทย์สามประการใหญ่ที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ประการหนึ่งคือภาพของรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งทำให้การผลักดันนโยบายเป็นเรื่องท้าทายและต้องพึ่งพาการร่วมมือจากหลายฝ่าย ประการที่สองคือภาระของเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัว ทั้งหนี้ครัวเรือนที่สูงการบริโภคที่ไม่ขยายตัวและแรงกดดันจากภายนอกประการที่สามคือการจัดการความคาดหวังของประชาชนที่ยาวนาน ซึ่งเขาและพรรคของเขาต้องพิสูจน์ว่าไม่ได้มาเพื่อเล่นเกม แต่จริงจังกับการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่น่าสังเกตคือวิธีที่เขาใช้สื่อสารกับประชาชน อนุทินมีภาพลักษณ์ของคนที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน และสามารถสื่อสารพร้อมสัมผัสความรู้สึกของประชาชนได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการแถลงนโยบายไปยังสื่อมวลชน หรือการออกเยี่ยมเยือนพื้นที่ซึ่งช่วยสร้างฐานความเชื่อมั่นให้เขาอยู่ในสายตาของประชาชนมากขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งภาพลักษณ์แบบนี้ก็อาจถูกนำไปวิจารณ์ว่าใช้สื่อเป็นเครื่องมือมากกว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์จริง เมื่อเรามองย้อนไปสู่ช่วงเวลาที่เขายังเป็นรัฐมนตรี การตัดสินใจในประเด็นที่เป็นข่าว เช่นการเปิดเสรีกัญชาในไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งสร้างกระแสและข้อถกเถียง ถือว่าเป็นหนึ่งในโปรไฟล์เด่นที่ทำให้เขาไม่ถูกมองว่าเป็นนักการเมืองธรรมดา เขากล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่คนยังลังเล และผลจากการตัดสินใจนั้นมีผลทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างเห็นได้ชัด หากจะพูดว่าเขาทิ้งรอยโค้ดไว้ในระบบ นั่นก็คงไม่เกินจริง แม้กระนั้นก็มีคำถามตามมาว่าในฐานะผู้นำรัฐบาลเสียงข้างน้อย เขาจะสามารถเดินนโยบายได้เต็มที่หรือไม่ หรือจะต้องแลกเปลี่ยนหรือยืดหยุ่นจนสูญเสียเอกลักษณ์ หลายคนตั้งคำถามถึงความชัดเจนด้านอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทย เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนกว่า ข้อกังขาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ในโลกที่ผู้คนเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง หากผู้เล่นเลือกที่จะเป็นกลางมากเกินไป อาจถูกมองว่าไม่มีหัวใจหรือไม่มีวิสัยทัศน์ นั่นคือกับดักที่อนุทินต้องหลีกเลี่ยง นอกจากนี้บรรยากาศทางการเมืองไทยในช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญ การเพิ่มอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ การย้ายพรรคการยุบพรรคและการตั้งเงื่อนไขการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งหมายความว่าผู้นำในตอนนี้ไม่ได้เดินอยู่คนเดียว แต่ต้องเดินในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกับดัก หากก้าวพลาดเล็กน้อยอาจถูกยิงสกัดจากเบื้องหลังได้โดยง่าย ในสมการนี้งานของอนุทินจึงไม่เพียงแต่เป็นการบริหารงานรัฐบาล แต่เป็นการอ่านเกมการเมืองที่ซับซ้อนสุดๆ เขายังต้องจัดการบรรดาผู้มีอิทธิพล ทั้งจากพรรคคู่แข่งเพื่อนร่วมรัฐบาลและเครือข่ายที่เคยเป็นพันธมิตร หากละเลยหรือประมาทโอกาสถูกขยับออกหรือถูกปลดบทบาทก็มีสูง เช่นเดียวกับที่เขาเคยใช้วิธีการเจรจาและข้อตกลงเพื่อขึ้นสู่อำนาจ การรักษาอำนาจจึงต้องต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การมาถึงจุดสูงสุด แม้ว่าอนุทินจะประกาศอย่างหนักแน่นว่าจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์และความถูกต้องเพื่อประชาชนและความมั่นคงของประเทศ แต่คำพูดกับการปฏิบัติย่อมต่างกัน เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะรักษาคำมั่นนั้นได้หรือไม่ สำหรับประชาชนไทยซึ่งคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเร็วและรุนแรง การสร้างความเชื่อถือในระยะยาวเป็นเรื่องโดยยาก หากเขาสามารถเดินนโยบายได้จริง จัดการกับเศรษฐกิจได้แก้ไขปัญหาได้อย่างจับต้องได้ภาพของเขาอาจถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การเมืองไทยในยุคใหม่ หากเรามองไปข้างหน้าอนุทินมีโอกาสมากแต่ก็มีกับดักมากเช่นกันหากเขาสามารถจัดเลือกตั้งภายในเวลาที่ให้สัญญาได้สำเร็จ นโยบายรัฐสามารถเดินต่อได้และสามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้ จะยิ่งส่งสัญญาณว่าเขาไม่ใช่แค่นักการเมืองฉาบฉวย แต่เป็นผู้นำยุคใหม่ที่พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง แต่หากล้มเหลวหรือถูกวิกฤตบีบจนภาพลักษณ์เขาแตก อาจทำให้พรรคภูมิใจไทยและอนุทินถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการเมืองไทย ซึ่งประชาชนกำลังเบื่อหน่ายกับคำมั่นที่ไม่เกิดผลมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นเส้นทางของเขาจะเป็นบททดสอบสำคัญทั้งสำหรับตัวเขาเอง พรรคของเขาและวงการการเมืองไทยโดยรวมในเวลาที่ประเทศไทยต้องการความมั่นคงและการเปลี่ยนแปลงควบคู่กัน อนุทินชาญวีรกูลกำลังเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่หากเขาสามารถจับจังหวะได้และเดินอย่างมั่นคงอาจจะกลายเป็นผู้นำที่ถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ของไทย ในโลกการเมืองไทยการรักษาอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย การทำให้พรรคการเมืองมีความมั่นคงในสภาพการเมืองที่ผันผวนสูง เป็นงานที่ต้องใช้ทั้งสติปัญญา ความอดทนและการอ่านเกมอย่างแม่นยำอนุทินชาญวีรกูลเป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่ใช้ทั้งสามอย่างนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาไม่เคยรีบร้อนตัดสินใจแต่จะรอเวลาที่เหมาะสมในการก้าว เขาเข้าใจว่าการสร้างความสัมพันธ์กับผู้เล่นหลักในสนามการเมืองสำคัญกว่าการประกาศตัวเพียงอย่างเดียว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอนุทินไม่เพียงแต่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่ยังเป็นผู้กำหนดนโยบายที่สำคัญหลายประการ เช่นการพัฒนาระบบสาธารณสุข การจัดการภาวะโรคระบาด และโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานในต่างจังหวัด นโยบายเหล่านี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่ใส่ใจประชาชน และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีข้อจำกัดทางงบประมาณและข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่การที่เขาเลือกเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการเหล่านี้ทำให้ประชาชนเห็นว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองที่อยู่ห่างจากปัญหา แต่เป็นคนที่ลงมือแก้ไข สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการจัดการความสัมพันธ์กับคู่แข่งทางการเมือง อนุทินมีทักษะในการเจรจาที่สามารถสร้างพันธมิตรหรือทำข้อตกลงร่วมกับพรรคอื่นได้ แม้ว่าบางครั้งจะต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือยืดหยุ่นในนโยบายบ้าง แต่เขาก็สามารถรักษาอำนาจและความน่าเชื่อถือในสายตาประชาชนได้ การใช้ยุทธวิธีทางการเมืองนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในกลไกของระบบการเมืองไทยอย่างลึกซึ้ง อีกด้านหนึ่งการสื่อสารกับประชาชนถือเป็นจุดแข็งของเขา อนุทินไม่เพียงแต่สื่อสารผ่านสื่อมวลชนเท่านั้น แต่ยังลงพื้นที่พบปะประชาชนโดยตรง การเข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิดนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงระหว่างผู้นำกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของเขา การสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถไว้วางใจได้และเข้าใจความต้องการของพวกเขา การบริหารงานรัฐบาลเสียงข้างน้อยถือเป็นความท้าทายที่สำคัญ เขาต้องเจรจาและประนีประนอมกับพรรคอื่นๆ เพื่อให้สามารถผ่านร่างกฎหมายและนโยบายสำคัญ ซึ่งต้องใช้ทั้งความอดทนความสามารถในการวิเคราะห์และกลยุทธ์การเมืองอย่างรอบคอบ การสร้างสมดุลระหว่างการรักษาอุดมการณ์ของพรรคและการทำงานร่วมกับพันธมิตรเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่อนุทินสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เศรษฐกิจและสังคมไทยก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายใหญ่ แม้ประเทศไทยจะมีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง แต่ปัญหาหนี้ครัวเรือนการบริโภคที่ชะลอตัวและความไม่แน่นอนทางการเมืองทำให้การวางนโยบายทางเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย อนุทินจึงต้องคิดอย่างรอบคอบในการสร้างนโยบายที่ทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน นโยบายที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นเป็นตัวอย่างขององค์การบริหารจัดการอย่างสมดุล แม้ว่าเขาจะมีฐานสนับสนุนแข็งแรง แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายจากฝ่ายตรงข้าม การเมืองไทยเต็มไปด้วยการแข่งขันที่รุนแรง และฝ่ายตรงข้ามมักใช้ทุกวิถีทางเพื่อสร้างแรงกดดันต่อเขา ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามทางกฎหมาย การตรวจสอบการบริหารงานหรือการสร้างกระแสสื่อที่วิพากษ์วิจารณ์ แต่อนุทินมักสามารถปรับตัวและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว การที่เขารู้จักการจัดการแรงกดดันและสร้างสมดุลระหว่างฝ่ายต่างๆทำให้เขาสามารถรักษาอำนาจและภาพลักษณ์ที่มั่นคงในสายตาประชาชน ในด้านการเมืองระหว่างประเทศการรักษาฐานอำนาจในประเทศยังต้องพิจารณาถึงความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรทางเศรษฐกิจ การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ การเจรจาเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวล้วนมีผลต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ อนุทินเข้าใจความซับซ้อนเหล่านี้และพยายามใช้โอกาสเพื่อเสริมภาพลักษณ์ของตนเองและของพรรค อีกเรื่องที่สำคัญคือการสร้างแนวโน้มทางการเมืองในอนาคต อนุทินมองการไกลและเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งครั้งถัดไป การสร้างโครงการและนโยบายที่จับต้องได้ การสื่อสารกับประชาชนและการจัดการกับคู่แข่งจะเป็นตัวชี้วัดว่าผู้นำคนนี้สามารถรักษาอำนาจและสร้างความเชื่อมั่นได้ยาวนานหรือไม่ เส้นทางนี้ไม่ง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสหากเขาสามารถเดินเกมอย่างชาญฉลาดและมั่นคง อนาคตขององค์การเมืองไทยอาจถูกกำหนดโดยการตัดสินใจและการกระทำของเขา แม้ว่าอนุทินชาญวีรกูลจะอยู่ในเวทีการเมืองมานาน แต่เขาก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองและพรรคภูมิใจไทยให้ทันต่อสถานการณ์ใหม่ๆ การปรับตัวในโลกการเมืองไทยถือเป็นคุณสมบัติสำคัญ เพราะสภาพแวดล้อมทางการเมืองมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและไม่แน่นอน การเมืองไทยไม่ใช่เพียงการบริหารงานภายในพรรคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การอ่านเกมของคู่แข่งและการตอบสนองต่อความคาดหวังของประชาชนที่เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอนุทินและพรรคภูมิใจไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเจรจาและสร้างพันธมิตรอย่างชาญฉลาด การจับมือกับพรรคอื่นๆเพื่อสนับสนุนนโยบายหรือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน ทำให้พรรคสามารถยืนหยัดในสถานการณ์ที่รัฐบาลเสียงข้างน้อยอาจมีความเสี่ยงสูง ความสามารถในการปรับตัวและสร้างสมดุลนี้ช่วยให้เขาเป็นผู้เล่นที่คู่แข่งต้องคำนึงถึงเสมอ ด้านนโยบายสาธารณะอนุทินให้ความสำคัญกับเรื่องที่มีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านสาธารณสุข การเปิดเสรีกัญชาเพื่อการแพทย์และเศรษฐกิจ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการสร้างงานและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น หรือโครงการสวัสดิการที่เข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง การเลือกที่จะเข้าไปจัดการในประเด็นที่ละเอียดอ่อนและบางครั้งเป็นเรื่องถกเถียง ทำให้เขาได้รับความสนใจทั้งในแง่บวกและวิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความสามารถในการผลักดันนโยบายที่จับต้องได้ ความสัมพันธ์กับประชาชนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้อนุทินแตกต่างจากนักการเมืองหลายคน เขามีทักษะในการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด การออกเยี่ยมชุมชนการจัดกิจกรรมพบปะประชาชนและการให้ข้อมูลข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขาเข้าใจปัญหาและความต้องการของพวกเขา นี่เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างฐานความเชื่อมั่นและการสนับสนุนอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามการเมืองไทยไม่ได้ง่ายการบริหารรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นเรื่องท้าทายอย่างมากทุกนโยบายที่ผลักดันต้องผ่านกระบวนการเจรจาและการประนีประนอมกับพรรคอื่นๆซึ่งบางครั้งต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือยืดหยุ่นในรายละเอียด แต่อนุทินสามารถจัดการความซับซ้อนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาสมดุลระหว่างการปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพรรคและการทำงานร่วมกับพันธมิตร เป็นสิ่งที่เขาทำได้อย่างรอบคอบ อีกด้านหนึ่งการเมืองไทยเต็มไปด้วยแรงกดดันและการแข่งขันสูง ฝ่ายตรงข้ามมักหาทางสร้างแรงกดดัน ทั้งทางสื่อมวลชนการตรวจสอบกฎหมายหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวทางการเมืองในสภา อนุทินต้องรับมือกับความท้าทายเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง การวางแผนการคาดการณ์และการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดทำให้เขาสามารถรักษาอำนาจและภาพลักษณ์ที่มั่นคงในสายตาประชาชน เศรษฐกิจไทยก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ การกระตุ้นเศรษฐกิจการจัดการกับหนี้ครัวเรือนการสร้างงานและการพัฒนาท้องถิ่น ล้วนเป็นความท้าทายที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ อนุทินเน้นการสร้างโครงการที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนโดยตรง เช่นการลงทุนด้านสาธารณูปโภคการพัฒนาระบบสาธารณสุขและการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนโครงการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่ใส่ใจและรับผิดชอบต่อสังคม ในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ อนุทินตระหนักว่าฐานอำนาจในประเทศยังต้องสอดคล้องกับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรทางเศรษฐกิจ การสร้างความร่วมมือด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญต่อเสถียรภาพและความเติบโตของประเทศ การตัดสินใจในระดับนี้ต้องอาศัยความรอบคอบ การอ่านสถานการณ์โลกและการเจรจาที่มีทักษะสูงซึ่งอนุทินสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ